สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาคาเฟ่สวนมะนาวนะคะ ที่นี่จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสด แล้วก็เป็นคาเฟ่มีน้ำต่างๆ แล้วก็เบเกอรี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็บริเวณด้านหน้าเขาจะทำเป็นลานจอดรถทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นรั้วไม้ไผ่ เนี่ยค่ะ จอดได้สองฝั่ง อันนี้เป็นทางเข้านะคะ ถ้าใครมาคาเฟ่ก็เข้าทางซ้าย ถ้าใครมาก๋วยเตี๋ยว ต้มยำก็เดินเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาบรรยากาศก็เต็มไปด้วย มะนาวเนอะ สมกับชื่อคาเฟ่สวนมะนาวคาเฟ่ นี่ค่ะ ที่นี่ก็ คนก็จะมาทานก๋วยเตี๋ยวกันเยอะนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นคาเฟ่เนอะ วันนี้เราไม่ได้เข้าเรามาทานก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเนี่ย ค่ะ ก็มาโซนทานก๋วยเตี๋ยวเลย ก็จะมีทั้งซุ้มนั่งนะคะ ที่ นั่งกันได้เป็นกลุ่มๆนะคะ และตรงนี้ค่ะจะเป็นห้อยขา เราเข้าไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศร้านนะคะ นี่มีเมนูให้นะคะ มีเรือเป็ดให้ปั่นด้วยค่ะ บรรยากาศร้านร่มรื่นนะคะ เข้ามาก็จะเจอโซนก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่ค่ะ มี ไวไฟ ฟรีให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ โซนนั่ง แล้วก็วัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้าน เข้าไปค่ะ ค่ะ สำหรับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบร่มรื่นนะคะ เข้ามาในข้างในแหละ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ สามารถมาเข้าได้ค่ะ แล้วก็นี่บรรยากาศรอบๆ นี่มีสะพานไม้ให้ข้ามด้วยนะคะ นั่งแบบห้อยขาก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โซนซุ้มนั่งนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เดินเข้ามาเลือกเมนูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเมนูให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะ นี่เป็นเมนูของทางร้านนะคะ สำหรับ โซนก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่ค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้มาแล้ว มีไข่ต้มยางมะตูมด้วยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านโดยรอบนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวไปกินไปเล่นที่ไหน เดี๋ยวเจอกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ